เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
โอ้ยเลือกเพลงเหมาะจริงๆเลย
ฆ่าแค่ข้ามันมาหมดมันมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแค่
นกไม่มีขน คนไม่มีปีก ย่อมบินสู่ที่สูงไม่ได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะดีใจกับทุกๆคนนะคะที่เสียสละเวลาตัวเองมาเรียนรู้อีกสาขาหนึ่งเนาะที่ทำให้เรามีรายได้นะคะ ดิฉันก็เป็นคนที่ ชอบ เสาะแสวงหา ส่วนไหนก็ได้ที่ทำให้มีรายได้ เพราะว่าเราไม่ได้ยึดติดอะไรไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งหรือว่าอะไรนะคะคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ <laughs> ดิฉันก็เริ่มต้นเหมือนกับทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะคะ บอกคร่าวๆก็ได้นะคะเพราะพรุ่งนี้ก็จะได้พูดอีกครั้งหนึ่งอยู่ นะคะอดีตนะคะก็เคยรับราชการครูที่โรงเรียนหนองสองห้องวิทยานะคะ กรมสามัญศึกษา เราเป็นครูไม่มีใครหรอกค่ะที่คิดว่าจะลาออกมาทำอาชีพอื่นใช่ไหมคะอาจารย์ติ๊กไม่มีใครคิดแต่ว่า มันมีเหตุการณ์ที่ให้เราต้องได้ลาออก เพราะ เราเจออาชีพที่มันมีรายได้เราอุตส่าห์เราหลบหนีไม่พ้นนะคะเพราะเขาขีดมาแล้วว่าเราให้เป็นราชการแค่10 ปีพอนะคะ พอเรามาเจอ หัวหน้าที่เขาไปแนะนำเนาะให้เป็นอาชีพ AA เนี่ยนะคะตัวแทนประกันชีวิตไม่มีใครชอบหรอกค่ะที่จะพูดกับตัวแทนแต่ดิฉันเป็นคนที่คนอยากลาออกนะคะเพราะว่าดิฉันทำประกันได้แค่2 ปี ปีที่2ดิฉันบอกลูกค้าเลยว่าลาออกแน่นอน นะคะ ที่จริงได้บรรจุบ้านตัวเองก็โชคดีแล้วนะคะก็คิดว่าจะเอาเสาโรงเรียน1เสา จนถึงอายุ60 ปีแต่เราก็เอาไม่ได้ <laughs> เรามาเจออาชีพอื่นก่อนนะคะพอทำมาได้สัก2 ปีของอาชีพอื่นจากที่เงินเดือนครูเรามีรายได้แค่ปีหนึ่ง200,000 กว่าเนาะ แต่เรามีรายได้กับอาชีพอื่น500,000 กว่าจะลาออกไหมคะ ลาออกแน่นอนนะเพราะว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าพลิกผันนะคะอาชีพ มาเป็นตัวแทน ขายประกัน นะคะท่านก็สามารถได้2ขั้นปีเว้นปีเหมือนกันนะคะก็คือสอนเด็กให้มีรายได้ระหว่างเรียนก็ได้โล่ของเครื่องสำอางคิวเพชรหรือว่าไปปั้นเด็กแข่งขันก็ชนะนะคะ แต่ เราเจอสิ่งที่คิดว่ามันเป็นการท้าทายเนาะอาชีพที่ท้าทายก็คือการขายประกันชีวิตเพราะว่าอะไรขายกระดาษใบเดียวนะเราก็ขายตั้งแต่เบี้ยถูกๆ 2,000 ไปจนถึงแตะต้องได้ 200,000 กว่า 300,000 กว่า 500,000 กว่า สามารถเก็บได้ไม่รู้เก็บได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราเป้าหมายชัดเจนทุกครั้งในการที่ทำงานนะคะ หลังจากที่เราเป็นตัวแทนได้ประมาณ3 ปี นะคะทุกคนก็ต้องมีอุปสรรค อุปสรรคในที่นี้ของดิฉันก็คือรถคว่ำนะคะ ที่ลาออกนั้นก็คือว่า เขาให้เลือกว่าจะมาเป็นผู้บริหาร AA ไหม นะ ก็คิดอยู่ตั้งนาน ตอนนั้นนะใครที่จะมาเป็นผู้บริหารยากมากค่ะต้องผ่านกฎระเบียบคัดเลือกตั้งแต่ขอนแก่นกรุงเทพนะคะแต่พอดีดิฉันก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วเนาะของจังหวัดขอนแก่นเพราะว่าขายร้อยลายประกันเหมือนกันก็ได้รับเหรียญทองเหมือนกันนะคะก็มียี่ห้อในการขายอยู่ค่ะ พอตัวเองผ่าน รถชนรถที่ดิฉันใช้ก็คือโตโยต้า RAV4 ซึ่งมันคันเล็กๆนะคะเล็กกว่า ของอะไรCRV เนาะเล็กๆเท่ากันรถชนดิฉันก๊อปปี้มาเลยนะคะก็คือชนแล้วดิฉันกระเด็นออกทางหน้าต่าง แต่ไม่รู้สึกตัวนะคะแต่ว่าไปรู้สึกตัวว่าตัวเองนอนมันก็เลยทำให้ดิฉัน รู้สึกว่า ไม่รอดแน่เลยอาชีพประกันชีวิตคนไหนไปมองไปดูก็คิดว่าครูวันนี้ตายแน่นอนแต่ว่าความรู้สึกของเรานะคะเรายังคิดว่าเรายังไม่ตายนี่เรายังอยู่นะคะคนไหนไปดูเพราะว่าหัวมันก็ต้องห้อยใช่ไหมคะ เพราะว่าต้องตุ้มลูกตุ้มลงไปยืนนอนที่เตียงแขนก็หักขาก็ห้อยขานี่ก็ขึ้น ดูไม่ได้เลยค่ะ <laughs> หัวก็บวมผมดิฉันยาวนะคะยาว ถึงเอวเลยนะคะก็ได้โกนหัวออกเพราะว่าหัวก็ทะลุกระจกออกมามันก็บาดเจ็บนะคะแต่โชคดีมากเทพเจ้า โชคดีที่ว่าเทพเจ้าไม่ให้หน้าเราเสียโฉม <laughs> ก็คือเลยไม่มีบาดเจ็บแต่ว่าที่มันมีรอยเจาะก็คือว่าเราต้องถูกยึดเหล็ก เพื่อว่าให้หัวเราตั้งได้ที่หมอไปเรียนมาใหม่นะคะที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ ตัวแทน เป็นผู้บริหาร ถ้าเป็นตัวแทนเขาก็ไม่รับพี่เลยบอกว่าเป็นผู้บริหารของบริษัท AA นะคะก็จะมีรายได้เยอะอยู่คือไม่ใช่เป็นครูแต่ดิฉันเบิกของข้าราชการได้แค่ 3,000 ดิฉันก็นอนโรงพยาบาลเต็มที่เลยก็คือเดือนครึ่งนะคะก็คือใช้เงินส่วนของตัวแทนทั้งหมดนะคะที่มีก็จะมีค่าชดเชยรายวันเราก็เอามาตั๋วเฉลี่ยกัน หลังจากออกมาแล้วดิฉันก็ไม่ใช่เดินได้นะคะต้องใส่ปลอกคอเนาะ แล้วก็ต้องมา นอนอยู่เฉยๆจะลุกแต่ละครั้งคนไหนที่เคยเวียนหัว เวียนบ้านหมุนนะคะหมุนทุกวันมาเป็นเวลา1 ปีเลยนะคะ หมุนทุกวันเลยเพราะว่าต้องลุกต้องหัดเดินหัดเดินหัดอะไรเนี่ยเพราะว่ามันเดินไม่ได้คอมันตั้งไม่ได้มันหัดเดินไม่ได้ นะคะพอเราหัดเดิน เราไม่รอดไปไม่ได้แต่นะคะกระดูกมันมาเรียงให้ได้แต่ดิฉันไม่ยอมก็ใช้วิธีการยึดอย่างเดียวนวดก็ไม่เคยนวดเพราะไม่กล้านวดจนมันขึ้นพังผืดที่คอนะคะจะไปนวดก็ไม่หายจะไปทำอะไรก็ไปไม่หาย ไปแผนไหนไปหมดแล้วค่ะแผนโบราณหรือฝังเข็มไปทุกที่ยาดีตรงไหนไปหมด นะคะดิฉันก็ทุกข์ทรมานมาเป็นเวลาตั้ง20 ปีเลยนะคะจนถึงอายุ60เพราะตอนนี้ก็อายุ62เนาะ แต่ความสามารถของเราก็คือว่าขณะที่ฉันขับรถไม่ได้ นะคะขับไม่ได้เพราะว่าถ้ารถที่วิ่งสวนด้านซ้ายนี่ดิฉันจะตกใจ นะคะแต่ดิฉันมีความพยายามมันขับไม่ได้อาชีพของเราคือขายประกันมันต้องขับรถไปหาลูกค้าให้ได้เราก็ใช้วิธีการมองกระจกข้าง